สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทักทายกันครับพี่น้องครับมื้อนี้คือเก่านั่นละกินข้าวแล้วสวยแล้วก็สิมาเฮ็ดเวียกนะครับเฮ็ดเวียกให้ผู้เฒ่านี่ละอยู่บ้านเฮานี่ละทางอุบลพี่ละอีสานนะครับเข้าฮั้วเข้าสวนโดนๆสิได้มาหามืดแหน่อยู่เด้อย้อนแสงครับพี่น้องนี่ครับโดนๆสิได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็เลยสิได้มาเฮ็ดให้เพิ่นให้มันแปลนบ่มีผู้เฮ็ดมื้อนี้ก็สิมานี่ผ้ามื้อนี้ก็สิมานี่ล่ะแต่งกิ่งต้นไม้นะครับทั้งต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ ต้นหยังอะบักนาวบ่นี่นี่นี่บักนาวนี่นี่ต้นบักนาวทั้งต้นข่านี่อยู่ในสวนเฮานี่ล่ะนี่ก็หลายอย่างอยู่ครับพี่น้องครับบักกูดก็มีนะครับพวกนี้มีคนเฮ็ดให้เราโอ้คือย้อนแสงเนาะย้อนแสงแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อแดดก็ร้อนจักหน้าหนาวแบบใดดอกร้อนอุบาทว์มันหลายนี่นะครับพี่น้องนี่บักม่วงต้นนี้ก็สิแต่งกิ่งแล้วบัดนี้นะครับตี๋อินดี้พาเพลินนะครับพี่น้องจั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่าให้ผมนำแน่เด้อนะครับช่องน้อยๆนะครับฝากไว้นำแน่นะครับช่อง YouTube นะครับตี๋อินดี้พาเพลินนะครับบ่ว่าสิเป็นช่อง TikTok ตี๋อินดี้พาเพลินหรือว่าจะเป็น Facebook คำจรเขานินดีนะครับพี่น้องอ่านะครับของผมก็จะเป็นจังซี่ละเป็นคลิปแบบบ้านๆอีสานอินดี้อินดี้ได้จักหน้อยนะครับบ่มีอิหยังโดดเด่นปานใดดอกแต่พูดถึงก็ว่าเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกันได้เพลิดเพลินกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับซอยติดตามซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้กันและกันครับพี่น้องคลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับพี่น้องครับสวัสดีครับ